8:11 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับยุคโควิดเนี่ยยิ่งเป็นคนดังคนมีชื่อเสียง ชีวิตไม่ง่ายจริงๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้กรณีของน้องพลอย เฌอมาลย์ซึ่งปรากฏว่าเธอติดเชื้อโควิดแล้วก็แจ้งไทม์ไลน์ออกมา
ค่ะ
ที่บอกว่าไปตรวจครั้งที่4ถึงจะพบ ก็มีคนบอกอย่างที่บอกไปก็คือว่ามันน่าจะต้องดูเป็นคาบเวลา ว่าไปตรวจครั้งแรกแปลว่าไปเสี่ยงจากไหนครั้งที่2แปลว่าไปเสี่ยงจากไหนหรือมันจะต่อเนื่องจากครั้งที่1แต่สุดท้ายที่มาตรวจครั้งที่4เนี่ยไปเกาะสมุย กับเกาะพะงัน
ค่ะ
หลังจากตรวจครั้งที่3ใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปในจุดต่างๆที่เธอไล่ไทม์ไลน์ออกมา เมื่อวานนี้เนี่ยมีประเด็นร้อนแรงจริงๆในสังคมโซเชียลเนี่ยน้องไบร์ท
จนกระทั่งแฮชแท็กพลอย เฌอมาลย์เนี่ยติดเทรนด์อันดับ1ทวิตเตอร์เลยนะคะ
มันมีประเด็นอะไรบ้างล่ะ
อย่างเช่นจะเป็นประเด็นที่ว่าคุณพลอยไปเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขายกระดับมาตรการควบคุมโควิดเอาไว้ว่าถ้าใครที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงอย่างคุณพลอยมาจากกรุงเทพใช่ค่ะ
กรุงเทพเนี่ยเป็นจังหวัดเสี่ยงแน่ๆพื้นที่แดงเข้ม
ต้องกักตัว คือเหมือนกับต้องแสดงเอกสารรับรองความจำเป็นต่อเจ้าหน้าที่และต้องกักตัวอยู่ที่บ้านหรือที่พักตลอดระยะเวลาที่อยู่ในสุราษฎร์ธานีจนครบ14วัน
คำถามนี้ก็คือทำไมคุณพลอยถึงไม่ต้องกักตัว14วัน
ตอนที่ไปถึงที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีแล้วเพราะเธอไป
แล้วก็ไปจุดต่างๆถูกไหมฮะประเด็นต่อมา
25ใช่ค่ะ ค่ะ ประเด็นต่อมาก็จะมีประเด็นเรื่องที่คุณพลอยเธอลงรูปใน Instagram อันนี้ก็มีคนไปจับเหมือนกันนะคะว่าช่วงระหว่างที่เธอไปเที่ยวเนี่ยคือเธอไปเกาะสมุยถ้าดูจากไทม์ไลน์ของคุณพลอยเนี่ยไปเมื่อ25 เมษายนแล้วคุณพลอยกลับมากรุงเทพอีกทีก็คือ8 พฤษภาคมมันก็จะสักประมาณ2 สัปดาห์
ครับ
ระหว่างนั้นคุณพลอยแทบไม่ได้ลงรูปอะไรเลยนะคะว่าเธอไปตรงจุดไหนอย่างไรแต่มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งที่มันกลายเป็นประเด็นก็คือเหมือนกับคุณพลอยเนี่ยถ่ายรูปอยู่กับผลไม้ แล้วคุณพลอยเนี่ยติดแฮชแท็กว่าเที่ยวทิพย์ หลายคนก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นการเที่ยวจริงไม่ใช่เที่ยวทิพย์
แล้วถึงมาแล้วทำไมถึงโพสต์อะไรประมาณนั้นเหรอ
อะไรใช่ค่ะทำนองอย่างนั้น
อ๋อ นะฮะ
เนี่ยค่ะ
ก็อย่างที่บอกครับคนมีชื่อเสียงนะฮะ เวลามีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นประเด็นจริงๆ
ก็แสดงความคิดความเห็นว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็เยอะแต่ทำไมคุณพลอยถึงไปตรงจุดนั้นจุดนี้ไปเที่ยวอย่างสบายใจแล้วก็ตั้งคำถามว่าการเป็นดาราเนี่ยคือมีอภิสิทธิ์หรือไม่ไม่เห็นใจคนหาเช้า